คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำกูเตือนมึงแล้วนะ
โอเค everyone นักปั่นนิ้วเหล็กทุกท่านครับอยู่ผมเช่นเคยใน channel ของ Chip Smith ครับนะไปดูกลุ่มกันหน่อยแล้วกันครับ วันนี้เราแจ้งใน Lucky Time รอบเที่ยงหนึ่งเช่นเคยครับนะสองเกมนะครับ พี ดี สองเกม พี พี แล้วก็อีก สี่ เกมของ พี จี และมีมาเก๊าเข้ามาเราเลยจะไปจัดมาเก๊ามีคนไปแตกกิลงกิเลนกันไป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับเอาทุนมาพันสามครับลองดูแล้วกันว่าจะไปได้สักกี่น้ำนะครับในรอบที่ พี จี สำหรับวันนี้นะหลายท่านน่าจะหลายคนน่าจะเป็นนะแข็งยิบหายเล่นยังไงก็ไม่ค่อยแตกนะครับอ่ะนี่รอบตัวเองรีบรีบแจ้งแจ้งปุ๊บเล่นปั๊บนะครับจริงๆต้องรอเวลาให้ถึงเที่ยงก่อนนะนี่ยังไม่เที่ยงนะผมชิงเล่นก่อนแล้วกันลองดูว่ามันจะมีโอกาสบ้างไหมนะชิงเล่นก่อนประมาณอ่าสองนาทีสามนาทีนะครับ เหนื่อยท้อเหลือเกินนะครับวันนี้ พี จี ไม่รู้เป็นอะไรนะครับจะฉีกไปเล่นค่ายอื่นก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับเพราะเล่นมาแต่ พี จี นะครับ เดี๋ยวอาจจะหนีไปเล่นโจ๊กเกอร์เล่น pragmatic ดูบ้างนะลองดูแล้วกันมาปั่นไปเรื่อยๆอาศัยปั่นครับแล้วก็เกมมาเก๊านะทุกคนนะเอ่อหนึ่งหนึ่งอย่างที่คิดว่า ไร้ประโยชน์สิ้นดีก็คือการใช้เทอร์โบเล่นนะครับ ไม่ค่อยเข้านะผมลองมาหลายครั้งแล้วเพราะฉะนั้นเรากดธรรมดาก็พอครับนะไม่ต้องติดเทอร์โบหรอกค่อยติดเวลาแบบเหมือนมีอะไรจะเข้าหรือว่ามีอะไรให้ลุ้นแล้วค่อยเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดเทอร์โบนะเป็นแท็กติกเล็กๆน้อยๆครับถามว่าซื้อมีโอกาสไหมบอกไม่ได้เลยครับนะหรือไม่ถ้าอยากรู้ว่าซื้อแล้วมันจะเข้าไหมให้ลองไปลด bet ลงไป bet ต่ำๆแล้วลองซื้อดูครับลองดูตัวคำนวณอะไรอย่างเงี้ยว่ามีไหมแต่นี่ดูจากลายนอกก็พอจะเดาได้แล้วครับว่าครึ่งครึ่งนะห้าสิบห้าสิบนะครับมันมีลายกินบ้างไม่กินบ้างนะมันไม่ได้มี combo เยอะแยะ เอ้ยเพื่อนอย่างนี้ต้องเปิดปิดเทอร์โบครับเอ้ยปะโถฮิวเรียบร้อยเพื่อนเย็ดเคเข้า bet สิบแบบนี้ โอ้โหแตกไหมถ้าแตกผมหนีนะถ้าไม่แตกก็โอเคอาจจะเล่นต่ออีกหน่อยเพราะทุนเราก็ไม่ได้น้อยมากเอาทุนมาพันสามครับถ้าแตกได้สักเท่านึงก็เลิกครับถ้าไปไม่ถึงเดี๋ยวเล่นต่อ นะครับสำหรับ พี จี ในวันนี้ครับได้แล้วต้องหนีครับ ไม่ได้โอเคไปต่อได้ไม่ว่ากัน จัดไปที่เพื่อนสำหรับกู Lucky Time ครับก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมนะทุกคนนะเหมือนที่พูดไว้ในทุกคลิปครับ เพื่อนคนไหนสนใจก็ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผมแจ้งเกมในช่วงเวลานั้นๆครับมีโอกาสก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักเท่าไหร่อาศัยตามเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเอาแล้วกันนะครับนั่นแหละคือข้อมูลที่จะได้จากกลุ่ม Lucky Time ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆแล้วกันอยู่ที่คูณหกครับอีกสิบเอ็ดหมุนที่เหลือโอ้โหเคไม่เข้าแถวแรกเพื่อนอย่าทำร้ายกันแบบนี้ลูกสิบลูกเคมาเต็มระบบครับห้าสิบสี่บาทอยู่ที่ขึ้นไปคูณเจ็ดครับยังไม่ค่อยมี combo สักเท่าไหร่ครับอีกเก้าหมุนสิบหมุนที่เหลือครับยังได้ลุ้นไหมเพื่อน กูว่าไม่แตกแน่เลยจะขอเท่านึงนะเท่านึงจะได้ เลิกเล่นนะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกครับวันนี้มันแข็งจริงๆต้องยอมรับนะฮะ ไม่รู้เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นนะครับพรุ่งนี้น่าจะเป็นการรีเซิร์ฟครั้งใหญ่อีกรอบหนึ่งในพรุ่งนี้วันพุธใช่ไหม หรือเปล่าวะกูหลงวันไหมใช่แหละ เออคูณไปเพื่อนตัวคูณได้กินเจได้กินชิปไปฮะเออชิปอะไรเอ่ยชิปหายไอ้สัส ลูกเต๋าแถวสามเพื่อนอย่าสั่นด็อกแดกไม่เอาโอ้ยเป็นชิปลงมาแทนนะครับชิปกับ A ไปครับตัวคูณหมดลงไปแล้วลูกเต๋าแถวสามเพื่อนกลายเป็นชิปอีกแล้วไอ้ชิปหาย อีกห้าหมุนครับแต่เราล่อไปเจ็ดร้อยสามสิบห้าแล้วครับโดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะครับ นะทุนมา พันสามร้อย ตอนนี้ขึ้นไป พันเก้าร้อย ครับอืมวายมาอย่างนี้ได้กินเคเบากริบ ชิปลงมาเพื่อนสวยงามกลายเป็นกรอบทองกรอบทองกลายเป็นอะไรครับทุกคนครับเป็นชิปครับสวยงามชิปกับคิวครับ วายตั้งลำไว้แบบนี้มีตัวกินเป็นชิป สิบ เจ ครับโอ้โหวายอีกดอกหนึ่งเพื่อนกระป๋องกระเป๋าไม่เคยจะได้ฟึ่มฟร่ำไปเพื่อน ร้อยเก้าสิบสองงี้ขึ้นไปพันห้าทุกคนคูณสิบเจ็ดก็ไปดอกนี้ได้มาอีกสิบเจ็ดครับ คูณสิบเจ็ดได้สิบเจ็ดบาทครับอีเป็นยึดเป็ด เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ครับโอ้ยเหลืออีกสี่หมุนครับทุกคนครับนะ ชิงเล่นรอบ lucky time ทำเรื่องแล้วครับอืมจริงๆมันไม่เชิงชิงเล่นครับมันก็อยู่ในรอบอะไรทุกคนนะโอ้โหปะโถหิ้วไปแล้วลูกเค นะครับเข้าฟรีแบบไม่ต้องซื้อแบบนี้ ถามว่าควรไปต่อไหมก็จริงๆก็แล้วแต่จักรยานในการรับชมของเพื่อนๆนะครับเป็นผมผมก็พอดีกว่าครับเพราะว่าเจ็บมาตั้งแต่เช้าแล้วตั้งแต่รอบผู้พันแล้วนะไม่รู้ใครโดนมาบ้างนะครับ ได้มาแบบนี้ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะครับแบบไม่ต้องเข้าซื้อด้วยนะจริงๆผมเป็นสายซื้อไม่ใช่สายปั่นครับแต่เมื่อกี้ลองใจดีสู้เสือลองปั่นดูบ้างในรอบ lucky เหมือนเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มนะเขาแนะนำให้ปั่นแล้วก็ลองปั่นดูครับโอเค ถือว่าได้ผลเหมือนกันนะปั่นธรรมดาไม่ต้องเทอร์โบสำหรับเกมมาเก๊าแบบนี้นะนานๆทีเข้ามาเล่นนะครับถ้าไม่เข้าในรอบ lucky time ก็ไม่ได้เล่นครับ เออ รัวไม่หยุดเพราะฉะนั้นก็ขอบพระคุณทุกคนนะฮะที่รับชมนะครับผมแคปส่งสักครู่ครับ ดอกเดียว เลิกเนาะ มีสองกลุ่มแคปสองกลุ่มครับ นะขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่รับชมแล้วกันดูกลุ่มกันสักหน่อยไหมนะดูกลุ่มกันสักหน่อยแล้วกันว่ามีใครตามเรามาอย่างเร่งด่วนบ้าง นะครับ แป๊ <coughs> บหนึ่งครับดูสมาชิกในกลุ่มสักครู่ อ่ะ อ่ะลากไม่เข้าไอ้โหเด้งหลุดโอเคงั้นไม่เป็นไรครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมถึงตอนนี้ครับฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะ นะมันลากไม่เข้าครับทุกคนไม่รู้เป็นอะไรโอเคเพราะฉะนั้นเกมหน้าเป็นเกมอะไรรอติดตามครับนะคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันครับใช้จักรยานในการรับชมครับรับชมเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เพื่อนเล่นตามครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ทำไมลากไม่เข้าวะ ไม่รู้